สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ อ่ะ กำลังสนุกเลย จะโดนไล่ไม่โดนไล่ไม่โดนไล่แล้วตอนเนี้ย
ไม่โดน อะไรนะเบื้องบนไล่
อืม
แต่เบื้องล่างกำลังช่วยกันไล่ใหม่อีกรอบแล้ว <laughs> เพราะคำสั่งเบื้องบนค่อนข้างคลุมเครือ
ให้มันได้อย่างนี้ อืม
บอกมาเสร็จไม่รู้ว่าตกลง รู้ไหมจ๊ะว่าคนของเธอทุจริตแล้วเข้ามาทำไมถึงไม่ไล่ออกไป เพราะฉะนั้นพวกเด็กๆรวมหัวกันโดยมีท่านอาวุโสหลี่ รู้ชื่อแล้ว
อืม
<laughs> ท่านอาวุโสหลี่ซึ่งเป็นผู้อำนวยการชั้นเรียนเทียนอุ่ยเป็นหัวหอกยืนอยู่กลางจัตุรัสกว้าง พวกเราทุกคนจะไม่ยอมปล่อยให้ไอ้เจ้าคนทุจริตอยู่ในเรือนโอสถเทพของเราได้อย่างแน่นอน เราจะต้องให้มันออกไป ทุกคนก็ให้ซีเยออกไปให้ซีเยออกไปโอ้โหเสียงประท้วงดังลั่น น้องซีเยก็ยืนมอง
โอเค อ่ะ ก็คือซะ อ่ะฮะ มีปีกส่วนตัว อ่ะ ต่อ
น้องซีเยก็ยืนมอง แบบคงจะคงจะ
สมเพชและเวทนา
<laughs> ขณะที่อีนางเยี่ยนเสี่ยหลิงก็ดังมาเป็นยังไงเล่าคราวนี้แกไม่รอดแน่ เสียงคุ้นๆหันมาว่าแล้วเชียว
ทำไม
อีกาคาบพริกนี่เอง ยายเยี่ยนเสี่ยหลิงก็มาแอบพูดกันแน่กันแหนเสียดสีแดกดันอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นน้องเกอซี
อันนี้เป็นงานถนัดของเธอ
อ่าน้องเกอซีก็อืม อีกแล้วหาเรื่องที่หย่งอันไม่ได้ก็มาหาเรื่องต่อที่นี่ เธอก็สวยๆสิวๆ
นี่ทั้งตระกูลนี่ถูกตัดห้ามซื้อยาจากโรงโอสถเซิงเต๋อแล้วนะ
ชินๆ เออ เสียวอ๋อตอนนี้ไม่ต้องใช้โรงโอสถเซิงเต๋อแล้วไงก็ก็ใช้ยาของเรือนโอสถเทพอยู่แล้วไง
อืมอืม
แต่ว่าอย่างว่านะมันดีไม่เท่ากัน
เออ ไม่งั้นจะแถวทิวคิวอะไรนะทิวแถวยาวจนไม่เห็นหางเหรอ
เออ
ขนาดขายอยู่ในเรือนโอสถเทพเนี่ย
และแล้วก็แล้วก็ทีนี้ เอ่อพอเสร็จปุ๊บปรากฏว่าขณะที่กำลังคุยคุยอยู่กับเยี่ยนเซียหลิงอาวุโสหลี่ก็เดินเข้ามาหา <laughs> ซีเยเจ้าคงรู้แล้วใช่ไหม ว่าพวกเราไม่ต้องการให้เจ้าอยู่ในชั้นเรียนเทียนอุย
อืม
เจ้าควรจะออกไปจากชั้นเรียนเทียนอุยได้แล้ว
อืมอืม
อ๋อลู่จือซีคนงาม เออ แต่ว่าถ้าหากว่าจะให้ซีเยออกจากชั้นเรียนเทียนอุยอย่างนี้ก็น่าสงสารซีเยนะสิเพราะว่าถ้าหากว่าออกจากชั้นเรียนเทียนอุยแล้วซีเยจะไปอยู่ที่ไหนยังไงซีเยก็เข้าเรือนโอสถเทพมาได้แล้วถือเป็นนักเรียนของเรือนโอสถเทพเราก็ควรจะ ให้ซีเยมีที่ไป ผู้อำนวยการของชั้นชั้นเรียนต่างๆหันมามองหน้ากันประมาณว่า ตูไม่เอานะ <laughs> ไม่มีใครต้องการน้องซีเย่เพราะว่าตอนนี้แบบว่าชั้นเรียนทุกชั้นคือตอนนี้พักเที่ยงหรือยังไงก็ไม่รู้
อืมอืม มาชุมนุมกันหมดเลยโดยไม่ได้นัดหมาย
ทุกคน <laughs> ทุกคน ทุกคนไม่ลงไม่เรียนอะไรทั้งนั้นแหละทุกคนมา อยู่ประท้วงกันหมดที่ตรงนี้
อืม
อาจงอาจารย์ก็มากันเสร็จเรียบร้อยไม่มีใครเอาน้องซีเย่เลยอย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนั้น
อืม อืมอืมอืม
แต่อยู่ดีๆก็มีเสียงคนผู้หนึ่ง เออ มาอยู่กับข้านี่มาอยู่กับข้านี่
อืมผู้กล้า
ซกมกมาเชียว ที่แท้ก็คือ อ่าหัวหน้าส่วน เซิงถ้าจำได้
อันนี้ต้องเก่งมากเลยนะเพราะว่าเมาขนาดนั้นเขายังมาเชิญไปช่วยเอาคนออกเนี่ยเก่งมากเลยอันนี้ต้องสอนชั้นสูงอ่ะชั้นสูงอืมเก่งระดับนี้
ยังจำได้ ถ้า เออ หัวหน้าชั้นเรียนห่วยสุดใน
ฮะ
เรียนโอสถเทพ
สอนชั้นบ๊วยเหรอ
ชั้นเรียนหวางอุย ซึ่งหวางเนี่ยมันแปลว่าแร้นแค้น ยากไร้ขัดสนอับจนอับเฉาไร้หนทางไร้ค่าขยะนั่นเอง <laughs> ซึ่งก็เป็นชั้นเรียนรวมกองขยะสมาพันธ์ขยะประจำเรือนโอสถเทพ
มันจะจบกันไหมเนี่ยไอ้ชั้นเนี้ย
แหมแต่จะว่าไปก็น่าสงสารนะเพราะว่าเพราะว่ากว่าที่จะเข้าเรียนเรือนโอสถเทพได้อะ
อืม
ก็คือคนที่เก่งเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้ใช่ไหมแต่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บถูกจัดแยกอะ
อืม อืม
แล้วนี่คือห่วยสุดอะ
อ
ขนาดืห้องเรียนยังโกโลโกโสเป็นห้องเรียนรวมของของเทียนอี้เขานี่แบบห้องเรียนเดียวสวยงามมีต้นไม้มีหินมีอะไรต่อมีอะไรพลังเยอะ
ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องเรียนหรือห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนที่พักที่พัก
ที่พักที่พัก
แต่ห้องเรียนที่พักยังดีขนาดนั้นแล้วห้องเรียนจะไม่ดีได้ยังไง
เออไม่ใช่ห้องเรียนเดี่ยวนี่เขาก็นั่งเรียนกันหลายๆคน
หวางอุ้ยก็เหมือนกับเด็กเขายอดดอยฝั่งแมว
แล้วที่ที่แล้วที่พักของเกอร์ซีจะเป็นยังไง
ไกลกันดารอาจจะแร้ง ไร้น้ำไร้อะไรเป็นห้องพักรวม
ห้องรวม แล้ว แล้วมันแบ่งชายหญิงไหม
ห้องพักรวมไม่รู้เหมือนกันยังจะต้องไปต่ออีกกว่าจะไปถึงชั้นเรียนหวางอุ๋ยของท่านหัวหน้าเซิง ซึ่งท่านหัวหน้าเซิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีตานี่มันเมานี่ตอนที่ตอนที่แล้วไปเรียกมาช่วยมันก็เมาหลับพับอยู่
เออ ถ้าจำหัวหน้าเซิงไม่ได้ให้จำไว้ว่ามันกระเซาะกระเซิง ก็คือคนเดียวกับที่
มันเป็นครูกับเขาด้วยเหรอ
เป็นผู้อำนวยการชั้นเรียนนี้
พูดเลย
<laughs> ก็คือก็คือเอ่อหัวหน้าเซิงนี่ก็คือคนที่เขาไปตามมาแล้วก็มาช่วยน้องเกอร์ซีออกจากออกจากไอ้นี่
อืม ลาป่ามายา
เออราวป่ามายาที่แบบส่งพลังแล้วแบบว่าให้ทุกคนออกออกออกมาได้ตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลยที่อาวุโสฉินอาวุโสฉินเนี่ยเป็นเพียงแค่อาวุโส
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ไม่ใช่ผู้อำนวยการชั้น
อื
ผู้อำนวยการชั้นก็จะต้องเป็นพวก
ม
ผู้อำนวยการหลี่
อืมอืมอืม
ผู้อำนวยการเซิงอย่างเงี้ยก็คือหัวหน้าหลี่หัวหน้าเซิงอย่างเงี้ย
อืม อ๋อตอนนั้นไอ้ผู้อำนวยการชั้นเทียนอี้เขาอาจจะไม่อยู่ไงเล่นกายกันหมด
ทุกคน ทุกชั้นไม่อยู่อยู่คนเดียวเอ
เหลือแต่บ๊วยอ่าก็ยังดีได้บ๊วยมา
อก็คือเออท่านหัวหน้าเซิง
เออ
แล้วก็ท่านหัวหน้าเซิงเนี่ยก็จะเก่งกว่า ไออาวุโสฉิน
อืมอืมอืม
เพราะว่าอาวุโสฉินไม่ได้เป็นหัวหน้าส่วนอะไรเลยเป็นเพียงแค่อาวุโสเฉยๆอาวุโสก็จะต่ำกว่าหัวหน้าหัวหน้าเซิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค แล้วยังไงเนี่ย
ทีนี้
จากห้องหัวกะทิลงมาอยู่ห้องบ๊วย
เอออาวุโสเซิงก็บอกว่าถ้าพวกโอ้ยพวกเจ้ามันตาถั่วของดีๆนี่มันโนเนื้อเมล็ดพันธุ์ชั้นดีแสนวิเศษเออ
โอ้ตาถึง
ไอ้เจ้าหนู พวกมันไม่ต้องการเจ้า
เออเออเออ
แต่ข้าต้องการเจ้ามาอยู่ชั้นเรียนหวงอุ้ยไกลไร้กันดารแสนแร้นแค้นของข้าเถอะ
เป็นคำเชิญชวนที่ไม่น่า ไม่น่าหลวมตัวเท่าไหร่เลย
น้องเกอซีก็หันมามองเออ
เออ
อีเดซกมกนี่
เออไม่เป็นไรชินละอาจารย์ก็ซกมกเหมือนกัน
เออ กำลังจะบอกว่าน้องเกอซีอาจารย์แต่ละคนของน้องเกอซีทำไมถึงได้มีสภาพแบบว่าซกมกกระเซาะกระเซิงอย่างนี้ คือดันก็อยาก
ทำบุญมาดี
จะได้เจออาจารย์แบบปรมาจารย์หลงยุนอย่างอะไรนะ
ก็นี่ไงปรมาจารย์ไอ้นี่ไงปรมาจารย์ที่เป็นเจ้าของ
ทรราชตือรักอะไรอย่างเงี้ย หล่อๆเท่ๆดูดี
อ้าวก็ปรมาจารย์ไอ้นั่นอะอะไรนะ
ชิวๆฮะ
เอ่อนายเก่าของไอ้หลงหลงอะนั่นก็หล่อ
ไม่ใช่อาจารย์ของน้องซีเย่ไงมาโผล่แป๊บเดียวแล้วหายไปคนที่จะสอนน้องซีเย่ได้ต้องซกมกเท่านั้น
แล้วต้องเป็นคนเสนอตัวก่อนเอามาอยู่กับข้านี่เอาเอารับข้าเป็นรับข้าเป็นอาจารย์เถอะ
เอออะไรเงี้ย น้องซีเอ๋อหันมามอง
เออเออ
นี่มันขั้นสูงสุดของขั้นห้า
อาจารย์เนี่ยเหรอ
อาจารย์หัวหน้าเซิงคนนี้
เออเออเออ
คือผู้ที่มีฝีมือขั้นสูงสุดของขั้นห้าเลยย้ายเคลื่อนจิตวิญญาณเลย
เออ เออสูงกว่าไอ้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 เทียนอี้ไหม
แล้ว ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาอะสูงสุดของขั้นห้าแล้วแต่เพียงแต่ว่ามีบางอย่างเหมือนกับมีอะไรบางอย่างอะที่แบบ
อืมอืม
เป็นพลังมนต์ดำหรืออะไรแล้วมันสูบพลังตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยทะลวงไปขั้นหกขั้นอะไรต่อมีอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม อืม
ถ้าหากว่าเอาไอ้ดำๆนั่นออกไปได้นี่ก็จะแบบพุ่งทะยานฟ้าทันท
อีืม
แต่ ว่ามันก็ใช่เรื่องที่น้องซีเย่จะต้องไปยุ่งวุ่นวายด้วยไม่เกี่ยวกับฉันสิวๆเพราะว่าอย่าลืมว่าน้องซีเย่ไม่รู้ว่านี่คือคนที่ ช่วยอยู่เบื้องหลังตอนที่ออกมาจาก
อ๋อเออ
ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่ตัวเองอยู่ในเนี้ย
เออเออเออ
คนเดียวที่น้องเกอร์ซีเจอก็คือ อาวุโสฉิน
อืม
เพราะฉะนั้นหัวหน้าส่วนแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ตอนอยู่ด้านหลังอำนวยการดูแลการทดสอบดูหินดูอะไรเพราะฉะนั้นน้องเกอร์ซีจะไม่เคยเจอใครเลยนอกจากอาวุโสฉินคนนี้แล้วก็เลยไม่รู้ว่าที่อาวุโสเซิงพูดมาอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนเข้ามาช่วยตอนที่จะออกจาก
เบื้องหลังเบื้องหลังอืม อืม อืม
ป่ามายา เพราะฉะนั้นเขาเห็นตอนที่น้องเกอร์ซีต่อสู้กับอสูรหมีปีศาจ
อืม อืม
แล้วเขาก็เห็นว่าไอเด็กคนนี้มันมีพรสวรรค์มันอัจฉริยะมันเก่งมันนั่นมันนี่มันนั่นชื่นชมตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วน้องเกอร์ซีก็ไม่รู้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าอยู่ดีๆก็อีตานี่ก็คือยื่นมือมาชื่นอกชื่นใจชอบอกชอบใจชื่นชมแล้วก็ชวนอยู่
นี่ยังไม่รู้นะว่าทำกับแก้มอร่อยมาก
โอ้ หลับเลิศมากขี้เมาอย่างนี้ <laughs> ว่าแล้วน้องเอ่อจือซีเธอก็หันมา
อืม
อาวุโสเซิง
อืม
ที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้เนี่ย <sighs> คงจะเห็นว่าซีเย่น่ะมีผู้หนุนหลังเป็นผู้ใหญ่คอยหนุนหลังท่านคงจะอยากจะให้ผู้หนุนหลังของซีเย่ช่วยให้ท่านชั้นเรียนหวางอีของท่านน่ะเจริญรุ่งเรืองโดดเด่นขึ้นมานะสิ แต่ว่าเมื่อท่านไม่ได้มีความจริงใจที่จะรับซีเย่เข้าไปจริงๆท่านเพียงต้องการใช้อำนาจของคนที่อยู่หนุนหลังแบบนี้ต่อไปเบื้องหน้าหากซีเย่รู้เข้าซีเย่ก็จะเสียใจเป็นการผิดต่อซีเย่ยิ่งนัก โอ้
มันช่วยหรืออะไรวะเนี่ยนี่ขนาดเขาตกกระป๋องจากชั้นหัวกะทิลงมาอยู่ชั้นห้องบวยละ มันยังมีหน้ามาห้ามอีก
อีนางหนู
อืม
พูดอย่างเงี้ยอิจฉาเขาสิ
อ้าว รู้หมดเลย อย่าพูดดังดิเขารู้กันทั่วเลย
<laughs> ข้าว่า ข้าว่าไอ้ที่เจ้าคอยเสี่ยมคนโน้นคนนี้แล้วมาด่าว่าไอ้เจ้าหนูหนุ่มน้อยคนเนี้ยเพราะว่าเจ้าอะ
อืม
อิจฉาที่ไอ้หนุ่มคนนี้มันมีพรสวรรค์นะสิเจ้านะกลัวว่าเขาจะเก่งกว่าเจ้ากลัวว่าจะโดดเด่นกว่าข้าเจ้าพอเข้ามาในเรือนโอสถเทพเจ้าตกกระป๋องมาสิถึงได้พูดอย่างเงี้ย
อืมถูกใจถูกใจ
หน้าชาตายแล้ว <laughs> อย่ายุ่งกับมันดีกว่า
เออ แม่เอ้ยชั้นเรียนนี้น่าสนใจนะเนี่ย
ลูกจือซีก็เลย
เออ
ไปดีกว่าโต
ผู้อำนวยการชั้นเรียนแบบนี้น่าสนใจอืม
โตโตไม่ยุ่งดีกว่าแต่ว่าพอเสร็จปุ๊บอ้าวจัดการจัดการไอ้คนปากมากมายุ่งกับศิษย์โต
เออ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 
จัดการตบหน้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็พาศิษย์ไป
เออ สิทธิ์
ไปชั้น
ในชั้นเรียน
แร้นแค้นห่างไกล ไร้สรรพสิ่งใดๆกันเถอะเรา
อืม อืม
น้องกะซีก็บอกว่าอ่ะแต่เดี๋ยวก่อน
เออเออ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนเทียนอุยแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องการ
เออเออเออ
ไขข้อข้องใจ
เออ
หันมา ท่านอาวุโสหลี่
เออ
หัวหน้าก็คือผู้อำนวยการหลี่ชั้นเทียนอุย
เออ เออ
ข้าอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดข้าจึงถูกขับออกจากชั้นเรียนเทียนอุย
เออ
เจ้ายังมีหน้ามาถามอีกเหรอเจ้าทุจริตการสอบแล้วเจ้าจะเข้าเรียนในชั้นเรียนเทียนอุยได้ยังไง
เออ
ข้าได้ยินมาว่าเรือนโอสถเทพเป็นสถานที่เที่ยงธรรม ไม่สามารถที่จะขับไล่เหล่าศิษย์ที่ไม่มีความผิดได้
เออ
ท่านมากล่าวหาว่าท่านมีข้ามีความผิดอย่างนี้มีหลักฐานหรือเปล่า
เออไปเรียกหลักฐานมาเลยเรียกมาหลักฐาน
อึ้ง ตายละหลักฐานเอายังไงดี
เออ ไปเรียกมา
เจ้ายังจะปากแข็งอีกเหรอเรื่องราวถึงขนาดนี้แล้ว ตัวเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธขั้นสองปฐมภูมิโลกัน
อืม
แล้วจะไปต่อสู้กับอสูรหมีปีศาจขั้นเจ็ดเป็นไปได้ยังไง
อืมอืม
อาวุโสฉินเป็นผู้อยู่ในการทดสอบ
อืม
เป็นผู้ดูแลการทดสอบคือคือตัวเขาไม่ได้อยู่ไง
อืมอืมอืม
แต่อาวุโสฉินอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็ชายีเป็นผู้ควบคุมการทดสอบมาโดยตลอดถ้ามีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
อืม
ทั้งอาวุโสฉินแล้วก็ชายีก็จะต้องรู้เห็น
อืม อืม
คราวนี้ อาวุโสฉิน
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ตามอาวุโสฉินออกมา
อืม
แล้วมาแสดงให้ดูซิว่าหลักฐานที่ว่าคืออะไร
อืมอืม
อีนางอาวุโสฉินก็อยู่ด้วยบอกแล้วตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมด
อืมมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อีนางอาวุโสฉินก็
อืม
เจ้ายังจะปากแข็งอีกอย่างนั้นเหรอ ตัวเจ้าเป็นเพียงแค่ ขั้นสองแต่สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นี่มันคดโกงชัดๆส่วนหลักฐานเดิมทีข้ายังคิดจะเก็บหลักฐานนี้ไว้
อืม อืม
เพื่อหมายจะให้เจ้าได้กลับตัวกลับใจความจริงเปล่า
อืมอืม ไม่มีหลักฐาน
ส่งหลักฐานไปให้ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ที่
เออผู้ใหญ่ตีกลับ
ตีกลับมาไม่เอาด้วย ข้าหวังให้เจ้าได้แก้ไขแก้ตัวแต่จนถึงตอนนี้เจ้าก็กลับไม่สำนึกเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เจ้าก็อย่าหาว่าข้าไร้ความปราณีกับเจ้าก็แล้วกัน
อืม
ว่าแล้วก็เอาหลักฐาน
เออแผ่ออกมา
ก็คือหินผลึกภาพเก้าทิศออกมา
อืม
ฉายพลังลงไปฟูฉายหนังกลางแปลงทุกคนเห็นหมด
ปึ๊บอืม
ภาพเหตุการณ์ภาพแรกคือตอนที่น้องเกอร์ซีแยกตัวออกจากกลุ่ม
เออ
ไม่อยู่ในกลุ่มด้วยภาพเหตุการณ์ที่สอง ก็คือเอ่อตอนที่หยางไห่โดนผึ้งต่อยแล้วน้องเกอร์ซียืนดูเฉยๆสิวๆไม่ช่วย
อืม เออ
ภาพเหตุการณ์ที่สามแจกโอสถครับ
เออ
ภาพเหตุการณ์ที่สี่ต่อสู้อย่างเมามันกับอสูรหมีปีศาจแล้วภาพก็ คลื่นดับ เจ้าอย่าคิดว่า
ภาพล้มภาพล้มอืม
เจ้าอย่าคิดว่าการที่อสูรหมีปีศาจขั้นเจ็ดปรากฏตัวมา
อืม
จะทำให้พวกเราไม่เหลือหลักฐานใดๆจะมามัดตัวเจ้า
อืม
กว่าที่จะเอาสิ่งนี้กู้คืนกลับมาได้ต้องทุ่มเทอย่างหนัก ข้าจะบอกให้ ว่าสิ่งใดที่เกิดพิรุธในสิ่งที่เจ้ากระทำ
อืม
ประการที่หนึ่ง เจ้าแยกตัวออกจากกลุ่ม
อืม
ทั้งๆที่ตัวเองมีพลังฝีมือเพียงขั้นสอง
อืม
ขณะที่ในกลุ่มของเจ้าล้วนมีแต่ยอดฝีมือจนกระทั่งถึงหานชี่เออเก่งที่สุดในบรรดาผู้เข้าสอบทั้งหมด
อืมอืม
แต่เจ้าก็ยังแยกตัวออกมา
อืม
นั่นเพราะว่าเจ้าติดโอสถวิเศษติดตัวมากลัวคนอื่นจะล่วงรู้
อืม มีเหตุผล
จึงแยกตัวออกมา
อืมอืมอืม
ประการที่สอง ตอนที่หวังไห่ถูกผึ้งต่อย
อืม
เจ้าไม่ให้ความช่วยเหลือยืนดูอยู่เฉยๆ
อืม
นั่นเพราะแม้แต่แค่ผึ้งพิกเวทเจ้าก็ไม่สามารถจัดการได้
อืม
แต่เจ้ากลับสามารถจัดการอสูรหมีขั้นสี่ขั้นเจ็ดได้ นี่เป็นข้อพิรุธข้อที่สองจริงๆแม้แต่แค่ผึ้งยังทำอะไรไม่ได้
อืมอืม
ยังสู้ไม่ได้และจะมาสู้หมีได้ไงว่างั้นเถอะ
อืม
ประการที่สาม เจ้า แจกจ่ายโอสถให้กับทุกคน
อืม
มีปริมาณเยอะถึงขนาดนี้
อืม
ด้วยฝีมือเพียงแค่ขั้นสองอย่างเจ้าเพียงแค่ปรุงโอสถสักชุดยังเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
แล้วจะเป็นไปได้ยังไงที่จะปรุงโอสถอูลิงชุดสุดยอดซึ่งเป็นโอสถขั้นสี่
อืม
ยิ่งเป็นไปไม่ได้ขึ้นไปใหญ่
อื
แล้วขอโทษ
ม
ปรุงออกมากี่เม็ดฮะเป็นสิบ
อืมอืม
ตอนนั้นที่แจกกันแจกกันสิบเม็ดเป็นไปได้ยังไงเขาปรุงกันทีแม้แต่แค่เม็ดสองเม็ดยังปรุงไม่ได้เลย
อืม อืม
อีนี่ขั้นสองแล้วปรุงออกมาทีสิบเม็ด ฝัน
นี่เล่นเอาภาพตัดต่อตัดต่อมาเลยนะ แม่ไม่ได้ดำเนินเรื่องไปจนจบแต่ตัดต่อตัดต่อตัดต่อมาแล้วมาเป็นฉากๆเลยนะมโนอ่ะ
อีอีนางอีนางอะไรนะอีนางอีนางอีนางชายหยีมันทำให้
โอ้โหภาพตัดต่อ
ที่มันนั่ง ที่มันนั่งเศร้าซึมอยู่ตอนนั้นไงเอ
เอ อมัวแต่ทำภาพตัดต่ออืม
อ มันไปทำภาพตัดต่อให้ว่าละน้องเกอร์ซี น้องเกอร์ซีเธอก็ฮะ
ฮะ เอ
มามาเป็นเรื่องเป็นราว
อ เออ
แล้วที่สำคัญชาหยีผู้คุมการสอบประกบตัวเจ้าตลอด
เออ
ดูผ่านหินผลึก
เออ
ไม่เคยเห็นเจ้าปรุงโอสถเลยแม้สักครั้งเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วไง
โอสถลอยมาจากฟ้าแล้วไง
เออ
นี่คือพิรุธ
อืม
ยังจะปากแข็งอีก ประการที่สี่ เมื่อตะกี้นี้กับผึ้ง
อืมอืม
เจ้าสู้ไม่ได้
อืม
แต่มาถึงกับหมี
อืม
เจ้าสู้เป็นวักเป็นเวร
อืม
อยู่ดีๆพลังฝีมือรุดหน้าก้าวแกร่งแข็งแกร่ง
อืม
ถ้าไม่ใช่เพราะโอสถวิเศษที่ติดตัวไปตั้งแต่ก่อนเข้าราวป่ามายา
อืมอืมอืม อืม
มันจะเพราะอะไรได้อีก
อืม
เก่งไหม
อืมอืมอืม
ฝีมือ
ใช่เก่ง
โคนันโคนัน
อืมอืม
โคนันสืบสืบสืบสวนเก่ง
อืม
วิเคราะห์เก่งสาวเรื่องเก่งน้องเกิดสีก็ขำขำนึกว่ากำลังนั่งฟัง
เออเออ
นั่งฟังเรื่องตลกโปกฮา
อืม แล้วไงทนายจัดการยังไง
<laughs> น้องเกิดสีก็โอ้ ขำขำขำซะไม่มี เพียงเท่านี้เหรอท่านก็ปรักปรำข้า
เออก็นี่หลักฐานชัดแล้ว
ว่าทุจริตการสอบ
หลักฐานการตัดต่อชัดแล้ว
ง่ายมาก บอกบอกว่าภาพมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเออช่างมันง่ายมากเรื่องนี้ก็พิสูจน์ง่ายๆท่านบอกว่าข้ามีพลังฝีมือเพียงแค่ขั้นสอง
อืม เออ เออเออ
สู้อสูรหมีปีศาจขั้นเจ็ดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อย่างที่ว่า
เออเออ
ถ้าอย่างนั้น คนที่เข้าสอบพร้อมร่วมกันกับข้า ก็ออกมาเลย
เออ
เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดู
อืม
ใครสงสัยออกมา
อืมอืมอืม
จะมาพร้อมกันหมดเลยก็ได้นะ
อืม
นอกจากเว่ยเฉิงเยียนแล้วใครจะมาก็ได้
อืมอืม
เชิญ เว่ยเฉิงเยียนไม่อยู่
อืม
ถ้าอยู่พวกมันจะได้ขนาดนี้เหรอพี่เว่ยคงจะอาละวาดฟาดหางไปแล้ว
อืมอืมอืม ไปไหนอะเนี่ยพี่เว่ยหายไปไหน
ไม่รู้แต่ไม่อยู่
เออกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจากเทียนอี้เนี่ยนะศิษย์ชั้นหัวกะทิตกมาอยู่ศิษย์ชั้นบ๊วยเนี่ยพี่เว่ยจะกระโดดตามลงมาป่ะ
เออนั่นสิ เดี๋ <laughs> ยวพี่เว่ยตามลงมาที่สนุกน่าดูเลยนะเออ
อืมพี่พี่เว่ยหัวกะทิอยู่เนี่ยจะกระโดดตามลงมาบ๊วยป่ะ
เออเออ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ ทีนี้ทุกคนก็อึ้งสิ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเคยเห็นอยู่ตอนสู้กับอสูรหมี
อืม
ร้ายไม่เบาเลยใครจะกล้าใครจะกล้าสู้กับนาง
อืมอืม
อึงอึงอ้ำอ้ำมองกันไปมองกันมา
อ้าว อ้าวปากดีอย่างเดียวเลย
เออไอที่รอดมามีกันทั้งหมดนะสิบคนตัดน้องซีตัดเว่ยเฉิงเยียนไปก็เหลือเก้าคนใช่ไหม
อืม เก้าเออแต่ซีเย่ป่ะ
แล้วไอ้เก้าคนเนี่ยห้าคนเนี่ยขั้นสี่ปฐพีสถานสะเทือน
เออ
สี่คนเนี่ยขั้นสูงของขั้นสามพลิกผันอเวจี
เอาแต่จริงๆน้ำหานชีเอ๋อก็ไม่น่าจะยุ่งนะเพราะทหารชีเอ๋อเขาก็ฝั่งเดียวกัน
ไม่กล้าสู้ ไม่กล้าสู้ใครใครกล้าเข้ามาน้องหานชีเอ๋อถอยตึบ
อืมอืม อืม
ไปยืนอยู่ข้างหลังทันทีนิ่งสวยฉันไม่สน
อืมฉันไม่สนใช่หานชีเอ๋อไม่ใช่ไม่กล้าเพียงแต่เขาอยู่ข้างนี้ตั้งแต่ต้น
เธอถอยเธอถอยก่อนเลยตั้งแต่ต้น
เออ
ฉันไม่เอาด้วย
เออ
เสร็จแล้วก็ไอ้พวกที่เหลือก็อึ้งอึ้งเอาไงเอาไงกันดี
เออ
ขณะตอนนั้นเสียงอีนางเฉินเจี้ยงเฉิงข้าอยู่ในเหตุการณ์ที่เกอซีเออที่ซีเยเนี่ยมันโน่นนี่โอ้ยเอามาแฉว่าปล่อยปล่อยให้หวังหายตายโดยไม่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นคนไปตีผึ้งตีผึ้งเสร็จปุ๊บก็โยนผึ้งมาให้หวังหายหวังหายก็เลยตายอีนี่ปั้นเรื่องเก่ง
อืมไอ้ขยะอืม ตายเออ เออ เออ เออเออ เออ
ความจริงตัวเองจะเอายาเขาแล้วก็ไปแกล้งเขาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ใช่หยีรู้ดี
เออ เออ
มันนั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรทำไม่รู้เรื่อง
อืม
เสร็จแล้ว ทีนี้น้องเกิดสีก็หันมาเฉินเจี้ยนเฉิง
อืม
เมื่อกี้เจ้าบอกว่า เจ้าเห็นเจ้ารู้เจ้าไอ้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อนเลยคนแรก นาน
แต่จริงๆอีกคนนี้ที่จะรู้ก็คือคนที่เฝ้าหินของอีเฉินเจี้ยนเฉินนะมันก็จะต้องเห็นเหตุการณ์ว่าอีเฉินเจี้ยนเฉินทำอะไรบ้าง
อ่าใช่
เออกับไอ้คนเฝ้าหินของไอ้หวังหายที่มันตายไปน่ะ
เออใช่
มันก็ต้องเห็นอีกสองคนมันก็ต้องเห็น
มันก็ต้องเห็นเออเสร็จแล้ว
ไอ้ชัยยี่จ่ายเงินปิดปากหมด
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้อะไรนะอีเฉิงเจี้ยนเฉินมันก็ซวยละถูกท้า
อืมอืม อืมอืม
หันไปเห็น
กล้าไหมล่ะ
เฟิ่งหวินชิง
เออ
นึกขึ้นมาได้
อ้าว
แอบกินยาปุ๊บ อูหลิงชุดสุดยอด
เอายาเขามากินจะมาสู้กับเขาเนี่ยนะ แม่สมองหมูจริง
กินยาเสร็จปุ๊บตอนนี้ตัวเองอยู่ขั้นสามใช่ไหมกินไปเสร็จปุ๊บจะเป็นขั้นสี่ทันทีเออภายในเวลาอันสั้นเพราะฉะนั้นสู้กับมันได้แน่นอนยังไงมันก็สู้ขั้นสี่ไม่ได้แน่นอนกินยาเสร็จปุ๊บอ้าว
เออ เออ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  เออเออเออ เออ
ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึก
เออ
เจ้าจะต้องรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองย่ำแย่ขนาดไหนอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็มาต่อสู้กันเปล่งพลังปืดฟู มีพลังอัคคีเปลวเพลิงร้อนแรงท่วมตัวทุกคนตื่นเต้นโห นี่เฉิงเจี้ยนเฉิง
เก่งขนาดนี้เลยเหรออืม
เก่งถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โหเพียงแค่ขั้นสามพลิกผันอเวจีแต่พลังนี่แบบโอ้โหราวกับขั้นสี่
อืม
ก็จะไม่ขั้นสี่ได้ไงเมื่อกี้เพิ่งกินยาไป
อืมอืมอืม
น้องเกอซีก็ขำ เมื่อกี้ไอ้เจ้าอาวุโสฉิน
อืม
บอกว่าเธอแอบกินยาโอสถวิเศษก็เลยมีฝีมือเก่ง
อืม อืมอืม
แอบเอายาจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็เลยฝีมือเก่งแต่ตอนนี้ไอ้คนที่มาสู้เนี่ยมันกินยาเข้าไปเนี่ยแล้วมันสู้กับ
อืมอืม
กับเธอเออเอาเถอะเสร็จแล้วมันก็พุ่งอีเฉิงเจี้ยนจะมุ่งปูเข้ามา น้องกระซิกก็กระโดดฟู เปรี้ยงรู้สึกตัวอีกที
ไอหมูสลบไปละ
ไอ้หมูตอนอยู่ใต้เท้าน้องซีเอ๋อไปละ
อืม
ทุกคน
ขั้นสี่
ทุกคนอึ้ง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนี่มัน
อืม ขั้นสี่
ยอดฝีมือขั้นสามไม่ใช่เหรอ
อ๋อขั้นสามเออ
แล้วทำไมถึงได้แพ้
แพ้ขั้นสอง
ขั้นสองแบบหลุดลุ่ยขนาดนี้ถึงแม้ว่าเป็นพวกเขาทุกคนเจอพลังฝีมือขนาดนี้ก็ยังยากที่จะรับมือแต่นี่คือขั้นสองแล้วทำไมถึงได้
อืม
สิวๆง่ายๆชิวๆขนาดนี้อ่ะนี่มันคืออะไร
นี่มันคือนางเอก
เออจริง ตอนนี้คนที่น่าเสียที่สุดในบรรดาคนทั้งหมดคืออาวุโสลี
อืม
ผู้อำนวยการชั้นเทียนอีวี
เทียนอุ่ย
สวยละตู
เออ
ของดีของวิเศษของล้ำค่า ฝีมือเพียงแค่ขั้นสอง
เออ
แต่สามารถเอาชนะขั้นสามได้อย่างง่ายดายแบบพลิกฝ่ามือ
เออ เออแกลงไปสู้เองก็ไม่แน่ว่าจะชนะเลย
สวยแล้วตูกลับลำยังไงเนี่ยทีเนี้ย
แค่เห็นเขาโชว์ฝีมือแค่นี้อยากได้ละ
เออตายแล้วเริ่มนึกเสียใจทำยังไงดีเนี่ยในหัวเริ่มสละตะปากเริ่มปิดละ พูดไม่ออกแล้วแต่ว่าเริ่มคิดอยู่ว่าทำยังไงดีเนี่ยเพราะว่าของดีของวิเศษกำลังจะหลุดมือแล้วอะแล้วหลุดไปชั้นหวางหวางหวางวี
ฉันฉันห่วยฉันบวยฉันบวย
เออหลุดไปชั้นแลนแค้นนี่แหละหากส่วนนี้อาวุโสชินเห็นไอ้นั่นแพ้
อืม
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
อืมอืม
ยังจะต้องมีคนที่สามารถกำราบเจ้าได้
อืม
ฮานเชียร์
อืม
เจ้าคือคนที่เก่งที่สุดในบรรดาผู้เข้าศึกษาทั้งหมด
อืม
เจ้ามาแสดงฝีมือให้เห็น
อืมอืม
ขนาดตัวเจ้ายังไม่สามารถสู้อสูรหมีปีศาจได้
อืม
เจ้ามาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าอย่าง ซีเยย่อมไม่สามารถต่อสู้กับอสูรหมีปีศาจได้อย่างแน่นอนซีเยผู้นี้ขอปฏิเสธ
โอ้โห น่ารักมากน้องหานมันต้องอย่างนี้
ยังยังยังพูดไม่จบ
ยังพูดไม่จบเลยเออมันต้องอย่างนี้น้องหาน
เจ้าเจ้าเมื่อกี้เจ้าพูดหมายความว่าไง
อืม
ข้าไม่ใช่คู่ฝีมือของซีเย
อืม
คืนข้าออกไป ก็อับอายขายหน้าผู้คนเขา
ไข่หน้า เออมีสมอง
ทำไมข้าจะต้องออกไปรับความอัปยศด้วย
เออ
ขอปฏิเสธ
จริง
เฮ้ย หมายความว่ายังไงเนี่ย
เออ
หานชี่เอ๋อผู้นั้น
ขั้นสี่ขั้นสี่ขั้นสี่
มีฝีมือขั้นเก่งสูงสุดในบรรดาผู้ฝึกยุทธทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำไมขนาดนางยังไม่สามารถต่อสู้กับซีเย่ผู้นั้นได้หรือซีเย่ผู้นั้นเก่งจริงโอ้ยเจ้าจะไปรู้อะไร
อืม อืม
หานชี่เอ๋อผู้นี้คอยปกป้องซีเย่ตั้งแต่ตอนที่ออกจากราป่ามายาแล้วข้าว่านางอะหลงเสน่ห์ไอ้หนุ่มรูปงามผู้นั้นต่างหากเล่า
เออจริงเนอะหล่ออยู่อ่ะ
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปน้องหานชี่เอ๋อปฏิเสธแล้วอาวุโสหัวหน้าหลี่ก็อยากจะกลับลำแล้วส่วนอาวุโสฉินก็ยังตามหายอดฝีมือที่จะมาสู้กับน้องซีเย่พิสูจน์ความจริงว่าซีเย่มันไม่ได้เรื่อง
อืม
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องติดตามกันตอนหน้าละค่ะ
หากชอบใจฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย